คาถาเสกหมอนก่อนจะเข้านอน ทำให้ฝันดี ไม่ฝันร้าย หรือจะเรียกชื่อคนที่เรารัก เสกใส่หมอนให้รักเรา ให้ฝันถึงเรา คาถาว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นามะนังสมาโส ยุตตะโถ ยุตะถะ นามะทินเน ฐาเน นามะวิกรังคะเล พุทธัง รัตนัง ธัมมัง รัตนัง สังฆัง รัตนัง อมจิตตี จิตตัง มะมะ อาคัจฉายะ นามะนังสมาโส ยุตตะโถ ยุตะถะ นามะทินเน ฐาเน นามะวิกรังคะเล พุทธัง รัตนัง ธัมมัง รัตนัง สังฆัง รัตนัง อมจิตตี จิตตัง มะมะ อาคัจฉายะ นามะนังสมาโส ยุตตะโถ ยุตะถะ นามะทินเน ฐาเน นามะวิกรังคะเล พุทธัง รัตนัง ธัมมัง รัตนัง สังฆัง รัตนัง อมจิตตี จิตตัง มะมะ อาคัจฉายะ นามะนังสมาโส ยุตตะโถ ยุตะถะ นามะทินเน ฐาเน นามะวิกรังคะเล พุทธัง รัตนัง ธัมมัง รัตนัง สังฆัง รัตนัง อมจิตตี จิตตัง มะมะ อาคัจฉายะ นามะนังสมาโส ยุตตะโถ ยุตะถะ นามะทินเน ฐาเน นามะวิกรังคะเล พุทธัง รัตนัง ธัมมัง รัตนัง สังฆัง รัตนัง อมจิตตี จิตตัง มะมะ อาคัจฉายะ นามะนังสมาโส ยุตตะโถ ยุตะถะ นามะทินเน ฐาเน นามะวิกรังคะเล พุทธัง รัตนัง ธัมมัง รัตนัง สังฆัง รัตนัง อมจิตตี จิตตัง มะมะ อาคัจฉายะ นามะนัง สมาโส ยุตตะโถ ยุตะถะ นามะทินเน ฐาเน นามะวิกรังคะเล พุทธัง รัตนัง ธัมมัง รัตนัง สังฆัง รัตนัง อมจิตตี จิตตัง มะมะ อาคัจฉายะ นามะนัง สมาโส ยุตตะโถ ยุตะถะ นามะทินเน ฐาเน นามะวิกรังคะเล พุทธัง รัตนัง ธัมมัง รัตนัง สังฆัง รัตนัง อมจิตตี จิตตัง มะมะ อาคัจฉายะ นามะนัง สมาโส ยุตตะโถ ยุตะถะ นามะทินเน ฐาเน นามะวิกรังคะเล พุทธัง รัตนัง ธัมมัง รัตนัง สังฆัง รัตนัง อมจิตตี จิตตัง มะมะ อาคัจฉายะ คาถามหาเสน่ห์ เสกแป้งผัดหน้าหรือเสกใส่น้ำกิน เวลาจะพูดเจรจาความจะได้บรรลุความประสงค์ของตน หรือเสกใส่หมากกินในขณะพูดสนทนากัน จะทำให้คนหลงใหลเชื่อถือ เจรจาสิ่งใดก็ได้ผล คาถาว่าดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธเมตตา ธัมมเมตตา สังฆเมตตา จะมหาเตชา สัพพสเนหา จะปูชิโต สัพพสุขัง จะมหาลาภัง สัพพโกรธัง วินาศสันติ พุทธเมตตา ธัมมเมตตา สังฆเมตตา จะมหาเตชา สัพพสเนหา จะปูชิโต สัพพสุขัง จะมหาลาภัง สัพพโกรธัง วินาศสันติ พุทธเมตตา ธัมมเมตตา สังฆเมตตา จะมหาเตชา สัพพสเนหา จะปูชิโต สัพพสุขัง จะมหาลาภัง สัพพโกรธัง วินาศสันติ พุทธเมตตา ธัมมเมตตา สังฆเมตตา จะมหาเตชา สัพพสเนหา จะปูชิโต สัพพสุขัง จะมหาลาภัง สัพพโกรธัง วินาศสันติ พุทธเมตตา ธัมมเมตตา สังฆเมตตา จะมหาเตชา สัพพสเนหา จะปูชิโต สัพพสุขัง จะมหาลาภัง สัพพโกรธัง วินาศสันติ พุทธเมตตา ธัมมเมตตา สังฆเมตตา จะมหาเตชา สัพพสเนหา จะปูชิโต สัพพสุขัง จะมหาลาภัง สัพพโกรธัง วินาศสันติ พุทธเมตตา ธัมมเมตตา สังฆเมตตา จะมหาเตชา สัพพสเนหา จะปูชิโต สัพพสุขัง จะมหาลาภัง สัพพโกรธัง วินาศสันติ พุทธเมตตา ธัมมเมตตา สังฆเมตตา จะมหาเตชา สัพพสเนหา จะปูชิโต สัพพสุขัง จะมหาลาภัง สัพพโกรธัง วินาศสันติ พุทธเมตตา ธัมมเมตตา สังฆเมตตา จะมหาเตชา สัพพสเนหา จะปูชิโต สัพพสุขัง จะมหาลาภัง สัพพโกรธัง วินาศสันติ คาถามหาเสน่ห์ จะพูดจากับใครก็มีคนเชื่อถือ แม้จะโกรธก็หายโกรธ หากท่องคาถาบทนี้ก่อนเจรจาความ ทำให้ศัตรูพ่ายพินาศ ทำให้ศัตรูเป็นมิตร มีเมตตาแก่คนทั่วไป นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปิโยเทวะมะนุสสานัง ปิโยพรหมานะมุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัน ปินินทรียังนะมามิหัง โสกาวิระตะจิตโตโย โสภมาโนสะเทวะเก โสกัปปัตเตปะโมเทนโต โสภะวันนังมะมามิหัง ปิโยเทวะมะนุสสานัง ปิโยพรหมานะมุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัน ปินินทรียังนะมามิหัง โสกาวิระตะจิตโตโย โสภมาโนสะเทวะเก โสกัปปัตเตปะโมเทนโต โสภะวันนังมะมามิหัง ปิโยเทวะมะนุสสานัง ปิโยพรหมานะมุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัน ปินินทรียังนะมามิหัง โสกาวิระตะจิตโตโย โสภมาโนสเทวเก โสกัปปัตเตปะโมเทนโต โสภวันนังมะมามิหัง ปิโยเทวะมนุสสานัง ปิโยพรหมานะมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัน ปินินทรียังนะมามิหัง โสกาวิระตจิตโตโย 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 โสภมาโนสเทวเก โสกัปปัตเตปะโมเทนโต โสภวันนังมะมามิหัง